เฮ้ย
อู้เกือบ
โอ้ย เฮ้ยไปชุบไม่ได้วะ ทำไมผมชุบไม่ได้วะ
อยู่ๆก็แหลกอีกแล้ว มาฝั่งนี้ดิ คนอยู่ฝั่งนั้นนะระวังนะ ไม่มีสโมกด้วย
ตายหรอกทองนะโม
<laughs> นะโมสามจบ
นะโมสามจบก็ไม่ตายแล้วพี่บุญ
เดี๋ยวรู้ไม่มียาพี่
พี่บุญก็ผม
เฮ้ยระเบิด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 
เฮ้ยระเบิดมา
อ้าวระเบิดคน
ระเบิดมา ระเบิดควัน
อือหือ ยังตรง
ปีมันจะเข้าบนนี้เหรอนี่ ไปข้ามน้ำ
ไป
ขับรถดีกว่าขึ้นสะพาน
ตรงเป็นตายแล้วตรงนี้ เราขับรถ
เฮ้ยระวังระวังหลังหลัง
หัวขับรถดีๆ ไหนไหน
โอ้โห ทอมสันเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
ตกใจหมดเลย เฮ้ยใครวะน่ะ ยิงมันเลย
ทุกดอกเลยว่ะปูวะเนี่ย
คนบนบ้านหรือเปล่าวะ เอ้า
เอาพี่บูธคนละตัวกัน เยี่ยบอดยิงกัน
โคตรเท่ ฟังก์ชันใหม่ไงเกมมันอัปเดตเข้ามา <laughs> พูดมั่วไป
แพ้ดรอปดีกว่าเห็นปะ ไปนู้น
ได้แล้ว ไป เอาไงดี ขึ้นเขาแล้วกัน
หัวอะไร ออกมาออกมา
ไปเลย
มันจะดักคนหรือว่าเราจะยังไงดี ไปนู่นไปนู่น
เก็บแล้วก็ไป
เก็บให้เด็ก เอาก่อน
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปด้านบน มีด้านบนมีด้านบนมี
ไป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 เตรียมไปเตรียมไปเตรียม
ไป เสียงใกล้ๆนะ
จอดหลังเนินนี่ก็ได้มั้ง
Watch out!
เออ ยิงจากตรงไหนวะ
Marked a location.
หน้าผม น็อกน็อกน็อก
Watch out!
ก็มันยิงรถเรานี่ว่า เดี๋ยวรถดาวมาแพง
ตรงน็อกตะกี้ยังไม่
เฮ้ย เวลานี้แหละไอ้สัตว์ กูเลยเฮ้ย ด่าพ่อล่อแม่งเดี๋ยวบอกทิ้ง
เฮ้ย
Watch out!
โอ้โหลากกูอีกแล้ว บาย ยิงผมตรงไหนวะ
หินไงหินตัวนี้
Watch out!
ขอยาก่อน
อ้าวไม่พูดได้เฉย
ไม่เป็นไรพี่
ทำไมผมต้องตายก่อนนะวะ หัวร้อนมาก จะลากทำไมวะเหยียดไหม
บอกเลยแต่นี้ยังไงก็ต้องแชมป์แล้วแหละ
ได้ยินเสียงตีนอยู่แถวนี้นะ
โอ้ โห
ใช่
ว่าอยู่หลังก้อนหินอะ
อุ้ยบนก้อนหิน
ใช่ไหม
บนก้อนหิน เนี่ย
แม่งเอ้ยกูตายอีกอะ
มันเปิดไฟด้วย
แม่งเอ้ยกูหัวร้อน วนท้ายไปเลยพี่หัวอะไร
เห็น
ไป
เห็น
ช่วยกัน ชอบมัน มาช่วยเพื่อนดิพี่จ้ามันอยู่หลังอันเนี้ย เออนั่นแหละไป
<laughs> พี่จะกดสกูปโอ้โห
กระโดดไปยิงโจ้เลย
กดส
ผมตายอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา <laughs> แตกเลย
แย่โดนหลอย
เออกูชอบไอ้เหี้ยกูชอบจริง มึงจะทักมาพ่อมึงกัน
โอ้
เปลี่ยนคิวแล้ววะ
ควาย
ทำอะไรเนี่ย
หัวร้อนนี่ไม่ตอบแม่งเลยไอ้สัส